มีเสื้อเชิ้ตลินินนะคะ1ตัวจะแต่งตัวแบบไหนได้บ้างนะวันนี้เรามาดูกันต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเสื้อเชิ้ตลินินนะคะเป็นหนึ่ง item เลยนะที่สาวอ้วนหรือว่าสาวผอมนะคะหรือว่าคนทั่วไปนะคะควรต้องมีติดตู้นะเสื้อเชิ้ตลินินนะคะเนื้อผ้าเขานะก็จะแบบว่าเป็นสไตล์แบบชิลๆสบายๆก็ได้ทางการก็ได้นะคะแล้วก็บอกเลยว่า mix and match ได้หลายลุคมากเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะแต่งตัวเสื้อเชิ้ตลินินสีขาวแบบนี้ยังไงให้ได้หลายลุครับรองเลยว่ามีแล้วคุ้มแน่นอนถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด save ไว้นะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะเพราะว่าก๊อฟนะคะจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับสาวอ้วนนะคะมามอบให้ทุกคนแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าสาวอ้วนจะ match นะคะเสื้อเชิ้ตลินินแบบไหนได้บ้างไปดูกันเลยค่ะอย่างที่หนึ่งนะคะเราใส่เป็นเสื้อกล้ามสีขาวข้างในหรือว่าเราจะใส่สายเดี่ยวก็ได้และเราก็เอาเสื้อเชิ้ตลินินนะคะแกะกระดุมออกใส่เป็นเสื้อคลุมได้เลยค่ะนี่เลยค่ะพอใส่มาแล้วใช่ไหมมันอาจจะดูแบบธรรมดาธรรมดาเกินไปนะคะเราก็นี่เลยเอามาพับแขนขึ้นนะคะให้มันดูแบบว่ามีความคล่องตัวนิดนึงเป็นแบบ feel แบบสบายๆแต่ว่าได้ลุคแบบดูดีนะคะนี่เลยเห็นไหมดูดีมากแต่ว่านะขาดไม่ได้เลยค่ะเราต้องมีเครื่องประดับนะคะนี่เลยเราก็เอาแว่นดำมาคาดนิดนึงนะคะให้มันดูแบบ มีอะไรเป็นสไตล์แบบว่าเท่ๆชิลๆแต่ว่าได้ลุคดูดีนะคะลุคที่1นะคะลุคนี้ค่ะและลุคที่2นะคะใส่แบบนี้เหมือนเดิมค่ะใส่เป็นเสื้อกล้ามแล้วก็ใส่เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะแต่ว่านี่เลยเราจะเพิ่ม detail โดยการใส่สร้อยนะคะลูกปัดสีจะได้แต่งตัวแบบในธีมแบบไปทะเลนะคะนี่เลยค่ะใส่สร้อยมาแล้วอาจจะดูธรรมดาธรรมดาไปหน่อยนะคะเพิ่ม item ค่ะโดยการใส่หมวกค่ะใส่หมวกสานนะเป็นงานลุคแบบสบายสบายชิลๆไปเที่ยวทะเลนะคะแล้วก็มีความสดใสนะคะที่สร้อยลูกปัดเส้นนี้ด้วยนะคะและนี่เลยค่ะจะไปทะเลขาดกระเป๋าสานไม่ได้เอากระเป๋าสานมาถือนะคะในลุคนี้เพิ่มแค่สร้อยเพิ่มแค่หมวกแล้วก็กระเป๋าสานนี่เลยจากลุคเท่ๆนะคะในลุคแรกคาดแว่นดำมาใส่เป็นแบบว่าเครื่องแบบสานๆแบบนี้ก็ได้ feel แบบชิลๆสบายๆแล้วก็ถ่ายรูปยังไงก็คือสวยเลยนะคะสำหรับลุคที่2ค่ะและนี่เลยค่ะลุคที่3ของเรานะคะเสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงนะคะกางเกงผ้าลินินสีครีมแบบนี้บอกเลยว่าแบบนี้อาจจะดูธรรมดาไปใช่ไหมคะเราก็เอาชายเสื้อนะคะเอาแกะกระดุมออกตรงนี้แล้วก็ชายเสื้อเข้าไปในกางเกงนะก็จะได้ลุคแบบว่า ดูดีดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะเปิดคอเสื้อให้มันกว้างๆแบบนี้นะและนี่เลยค่ะเราก็เอาหมวกนะคะหลักการเลือกหมวกเลยก็คือว่าอย่างตัวนี้เราใส่เป็นกางเกงสีครีมเราก็อาจจะเลือกหมวกที่เป็นสีครีมแล้วก็ขอบขาวแบบนี้และนี่เลยค่ะแบบว่าได้ลุคดูดีแล้วใช่ไหมเราก็หากระเป๋าค่ะเป็นกระเป๋าสีครีมนะคะใบเล็กๆมาถือแบบนี้ก็ได้จริงๆแล้วลุคนี้นะไม่จำเป็นต้องไปทะเลก็ได้จะใส่ไปเดินห้างจะใส่ไปคาเฟ่จะใส่แบบชิลๆสบายๆวันหยุดก็ได้บอกเลยว่าลุคนี้นะคะใส่แล้วดูดีแล้วก็ดูแพงมากๆเลยค่ะและนี่เลยค่ะลุคที่4นะคะเราก็ใส่เสื้อเชิ้ตขาวแบบนี้กับกางเกงสีขาวแบบนี้อันดับแรกนะคะเราจะต้องเลือกท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างนะคะให้สีของเขาเนี่ยนะคะมันมีความแบบกลมกลืนกันไปด้วยกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือเสื้อเชิ้ต1ตัวกางเกง1ตัวนะมันไม่ได้เป็นชุดเซตแต่ว่าเราเอามา match กันนะคะมันอาจจะแตกต่างนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะขอให้มันแบบว่าดูกลืนๆกันเข้าไว้ อันนี้ก็จะได้ลุคแบบว่าเป็นแบบว่าดูดีเนอะไม่ดูแบบไปทะเลนะคะ เราอาจจะใส่ไปเดินห้างก็ได้ ก็นี่เลยค่ะก็เลยเอานะคะ แว่นแบบโทนสีน้ำตาลแบบนี้มาคาดเพิ่ม เพราะว่าอยากให้ลุคนี้นะมันเป็นลุคแบบว่าเป็นสไตล์แบบขาวๆ clean clean ดูแพงๆ ดูดีๆ นิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าลุคนี้ถ้าเราถือกระเป๋าสานมันก็จะดูชิลๆลำลองเกินไป นี่เลยค่ะก็เลยเลือกเป็นกระเป๋านะคะ โทนสีแบบว่าสีครีมแบบนี้นะคะ มาถือเพื่อให้แบบว่าลุคนี้นะคะ มันดูแบบว่าหรูหราดูดีดูแพงมากยิ่งขึ้นสำหรับลุคนี้นะคะ เราอาจจะใส่ไปเดินห้างก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ไปไหนก็คือดูสวยเลย และนี่คือ4ลุคนะคะ ที่จะ match เสื้อเชิ้ตสีขาวให้เรานะคะดูดีมีสไตล์นะ บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะ ถ้าเรารู้จักการ mix and match นะคะ หรือว่าอยากให้ก๊อฟทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วย เพราะว่าก๊อฟจะมีสาระดีๆกับสาวอ้วนมามอบให้ทุกคนแน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ